สวัสดีครับพี่น้องป้องปายพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดนะครับการกินเพื่อเฮ็ดให้ใจครับกับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ การเกษตร Channel นะครับบางเทื่อก็มีสาระบางเทื่อก็ไร้สาระนะครับ มื้อนี้นะครับก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมเพื่อนผมนะครับนี่ครับ เพื่อนเบนนะครับนี่ครับเกษตรเก่าจากประเทศอิสราเอลเหมือนกันนะครับนี่ครับมื้อนี้เพื่อนเบนนะครับก็มาปลูก บักพริกนะครับพริกเล็บมือนางนะครับ นี่ครับ เพื่อนเบนสิ ว่ามีมีมีบ่งมากินแล้วครับ มีบ่งมากินมะเขือพริกแล้วครับผมก็แนะนำสารให้นะครับ ทั้งสารอีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับทั้งสารคาร์โบซัลแฟนนะครับหรือว่าสาร พิโพนิวนะครับแล้วแต่เพื่อนเบนจะใส่นะครับนี่ครับ นี่ครับคุ้มหายางอย่างดีนะครับไม่ให้หญ้าเกิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกษตรจากอิสราเอลนะครับนี่ครับเพื่อนผมครับ หันมาอยู่บ้านเขาครับหันไปทางใดก็มีแต่แนวกินพี่น้องนี่เห็นว่าครับ อันนี้ก็ป้าบักนาวครับ อันนี้ก็หมักม่วงครับบ่อึดแต่แนวกินนะครับ มาอยู่บ้านเขาครับคันอยู่เมืองกรุงเทพนะครับหันไปทางใดก็ต้องจ่ายอย่างเดียวนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับวิธีการปลูกระยะห่างประมาณสามสิบเซนนะครับ เพื่อสิบ่ได้แย่งอาหารกันนะครับนี่ครับ บางเทื่อก็มีสาระนะครับช่องผมบางเทื่อก็ไร้สาระนะครับ นี่ครับ ช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือ มะเขือนะครับหรือว่ามะเขือนะครับ นี่ครับพริกก็เป็นพริกเล็บมือนางนะครับเพื่อนเบียดบอกว่าซุปเปอร์ฮอตมันบ่แซ่บนะครับ มันบ่เผ็ดบ่ถึงใจนะครับ เพื่อนเบนก็เลยมาใส่พริกเล็บมือนางนะครับ นี่ครับท่านผู้ใดต้องการสนใจนะครับพริกพันใหญ่นะครับติดต่อเพื่อนเบนได้นะครับอยู่บ้านทุ่งสว่างนะครับพี่น้อง ขายโลเท่าไหร่นี่ แล้วแต่ตลาดวะ ขายโลเท่าไหร่ยังไม่รู้นะครับเพื่อนเบนบอกว่าแล้วแต่ตลาดนะครับนี่ครับ นี่ครับเบิ่งนะครับ ปลอดสารพิษนะครับพี่น้องนี่ครับ ไม่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าพร้อมครับนี่ครับ อ๋อนี่ เอาผ้าเขาคลุมอย่างดีนะครับผ้าก็เป็น เศษกระสอบนะครับตัดมาหยิบเอานะครับนี่ครับเฮ็ดให้เป็นนี่ครับ หมองปลูกนะครับ นี่ครับ คุณครับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งครับเพื่อนแพ้นะครับ เพื่อนแพ้นะครับพอพอสำกับพามาเฮ็ดนะครับนี่ครับ นี่แหละอยู่บ้านเขานะครับเปิดแต่แนวกินนะครับ เลี้ยวไปทางไหนกับแนวกินทางพุ่นกับบักซีดาแต่ว่าของเพิ่นนะครับอย่าไปลักนะครับคุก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 อย่างเดียวนะครับทางพุ่นครับ นี่ครับเผาทานพร้อมครับนี่ครับพี่น้อง อืม บัดนี้มาเบิ่งเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับเพื่อนแพ้นะครับ หรือว่าโรเบอร์ตี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนผมกับปลูกกันนะครับ <laughs> นี่ครับเพื่อนผมนะครับ นี่ครับ สิขายเท่าไหร่จันราคานี่
ฮะ
ราคาพริกดีว่าว่าแม่นราคาเบี้ย ราคาพริก
<laughs> ช่วงนี้ก็ร้อยยี่สิบช่วงนี้นะ
โอ้ร้อยยี่สิบครับ
โลหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
ถ้าอยู่ตลาดลาวก็ร้อยห้าสิบ
โอ้นี่ผู้ใดต้องการนะครับนี่ครับ บ้านทุ่งสว่างนะครับมาเลยนะครับเพื่อนเบนนะครับ อีกจักเดือนนี่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ ประมาณอีกสองเดือนน่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับนี่ครับ พริกพริกเล็บมือนางนะครับ นี่ครับ ต้นมะกอกก็มีครับต้นมะต้องก็มีครับ แต่ว่ามี ยังไม่เป็นหมากนะครับพี่น้องนี่ครับการปลูกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ต้นไม้นะครับหรือว่าพืชผักนะครับ สิ่งงามนะครับก็คือ อย่าขาดการเอาใจใส่นะครับนี่ครับ คุณเพื่อนแพ้ผมกำลัง ขมักเขม้นนะครับ ในการปลูกนะครับ บางอย่างนี่มาแต่ซองบางไฮบางนาก็เลยมาแวะเห็นเพื่อนปลูกหลายมือแล้วล่ะครับเพิ่งได้มาแวะครับไม่ค่อยมีเวลาครับ สีเขาอะไรมือมือเฮือนี่ก็สิออกไปบินอีกนะครับ ฝนบ่ตกก็สิไปบินนะครับนี่ครับ แต่ว่าเพื่อนบินว่าสิบินให้นี่คือสิตำต้นไม้ก่อนนะครับ <laughs> พี่ต้นไม้ครับต้นโพก็มีนะครับ บักนกแดงก็สิควบเข้าป่าก็ต้นไม้มันละ นี่ครับ นี่ครับเกษตร นี่ครับมาบ้านเขาบ่อึดแต่แนวกินคือว่าล่ะครับนี่นี่เห็นบ่นี่ครับอันนี้ก็ต้นขี้เหล็กครับเด็ดไปแกงครับนี่ครับไม่ต้องซื้อครับ แต่ว่ายังมาหลักของเพิ่นนั่นแหละ <laughs>
โคตรยางไปต้นมะเกี้ยงพูดไป
ต้นมะเกี้ยงก็มีนะครับอยู่นี่ครับ พอได้ขายแล้วหัวหน้า
บ่บ่ยังมาเตือน
ยังบ่ตึงนะครับขันขายขายหน่วยไหนนี่ที่บอกเขาเจ้ามาซื้อ
หน่วยละ ยี่สิบหน่วยละสิบห้ามีเบิด
โอ้บักเกี้ยงหวาน
ส้มเปรี้ยวหวาน
สมเปรี้ยวหวานนะครับบักเกี้ยงก็มีนะครับแต่ว่ายังบ่ตึงนะครับ ผู้ใดต้องการบักนาวก็มีนะครับนี่ครับบักกล้วยก็มีครับ
หนูก็มีขายหนูน่ะ
หนูก็มีขายเลี้ยงหนูอีก
บ่หนูใส่บ่วง
โอ้หนูใส่บ่วงหนูธรรมชาตินะครับ
หนูนกปลา
โอ้หนูนกป่านะครับช่วงนี้กบอีก มีทั้งกบครบบัดนะครับมาตรงนี้ครับ เอาหัวขิงไข่เอาใบขี้หูดให้พ่อแม่นว่าแพ้ <laughs> มาตรงนี้จบครบในวงเดียวนะครับ นี่ครับนี่ก็คือ พริกเล็บมือนางนะครับนี่ครับ เพื่อนเบนครับบ่งมันลงจากมงตรงไหนครับไม่เห็นนะครับ
พูด
ครับ นี่ครับ ก็คันที่ฉีดก็จะเป็นสารอีมาเมกตินนะครับ เพราะว่าสารพื้นฐานของ ชาวเกษตรกรนะครับน่าจะรู้ดีแล้วครับอีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉีดนะครับ ผสมน้ำใส่จาก ประมาณสี่ห้ากรัมนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดเลยครับ
ห้าครับ
สี่ห้ากรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรผสมสารเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับหรือว่าสารจับใบนะครับที่ได้ผลดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับต้นบักม่วงก็มีนะครับนี่ครับ นี่ นี่ครับ ปลูกทั้งเบิดก็น่าจะประมาณ บ่ถึงงานบ่ถึงงานหรอกนะเบียนเนาะประมาณ หลายตารางวาอยู่นะครับ นี่ครับพริกใครสนใจพริกนะครับอีกประมาณ สองสามเดือนนะครับได้ผลผลิตออกมาแน่นอนครับ
เพราะว่า แกงบัก
บักทั่วบักแตงบักอือก็มีครับ มาตรงนี้คือปลอดสารพิษนะครับ บ่ผิดหวังมาตรงนี้ครับ
เผือกอยู่ครับ
ว้าเพื่อกระปลูกอีกนะครับ หัวขิงไข่ก็กำลังปลูกนะครับ
ไล่สดมา ต่อตลาดนัด
นี่ครับ
ตลาดนัดนี่เอา
ผู้ใดสนใจก็มาหาเพื่อนเบนเลยนะครับนี่ครับ ทางมากับบ้านทุ่งสว่าง
ตลาดนัดเด้มีบ่ ตลาดนัดอ่ะ
<laughs> อันนี้ป่าน้อมนะครับ ผู้ใดสนใจขุดขี้ดินกับนี่นะติดต่อได้ครับนี่
เออจกซะจกซะมี
<laughs> จก
จกจกหมดทุกอย่าง
จกมาทุกทาง <laughs> นี่ครับ
โอ้ไล่สดอีกวันนี้
เดี๋ยวกับสิจอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ นี่ครับ ผมเองนะครับ เชฟนกแก้วสายฟูดนะครับ สวัสดีครับ